นี่ทางขึ้นไปไหว้นะคะมีคนไหว้ เดี๋ยวเราไปนู่นก่อน ไปดูช้างก่อน ศาลเจ้าปู่ โอ้ยตกใจเขาบีบแตรขอทาง ศาลเจ้าปู่คำหัวช้างนะคะตรงนี้ศาลเจ้าปู่คำหัวช้างนะชื่อ วัดป่าหัวช้างอยู่ ขอนแก่นเหรอคะใช่ค่ะ เลย เขื่อนอุบลรัตน์มาหน่อยนึง นี่ ตรงนี้เป็นศาลนะคะข้างในเป็นวัด ศาลเจ้าปู่ คำหัวช้างชื่อนะคะ เพราะคนเขา เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน กล้องสั่นแป๊บนึงนะคะ ได้จะถ่ายรูปไว้ รอเขาบีบ แต่ให้ศาล เจ้า งับค่ะ ไม่ใช่ขอ ทางเดินเอาไม่รู้ ค่อยรู้ แต่ว่าใคร ขับรถผ่านไปผ่านมา เขาจะบีบแตร ขอทางให้ เดินทางผ่านไปผ่านมาเขาจะได้ ปลอดภัยไงคะ ทุกคน อ๋อ เป็นอะไรนะ อ๋อบีบแตรเคารพศาล เคารพศาลขอทางนั่นแหละค่ะ เดินไปเดินมาจะได้ ขับรถขับลาไปไหนมาไหนจะได้ เพื่อนจะได้คุ้มครองเราไง แมนบอ ใช่ไหมทุกคน ไม่เนาะค่อยมือเดียว ค่อยไม่มีขาตั้งกล้อง ไปกันนะคะไป ไปโน่นโน่นโน่น ย้อนเสียงนะเนี่ย ใช่สาวจีใช่ เคารพศาล ดูบีบแต่ ไปดูนะคะ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพาขึ้นนะคะ นี่ไงเขาเอามา เขาไอ้นี่ ใครผ่านไปมาอ่านมาขอพร ขอโชคขอลาภ พอได้โชคได้ลาภ เขาก็เอาช้างเอาม้ามา ถวายใช่ไหมคะ ค่อยเคยมาอยู่นี่น้องมนตรี นี่ไง ค่อยเดินขาเดินไหม ก่อนนะคะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่ไง ศาล เจ้าปู่คำหัวช้าง ตรงนี้เป็นศาลนะคะ เป็นศาลนะคะ ข้างในนู่นเป็นวัดเขาเขียนว่าวัดคำหัวช้างข้างในนะคะ แต่ตรงนี้เป็นศาลนะคะนี่ตรงศาล ดั้งเดิมทีแรกเลยเป็นศาลทีแรกเป็นศาล เจ้าดูช้างนั่ง ใครเห็นช้างนั่ง เดี๋ยวค่อยไป นั่งกับช้างก่อนนะ ใครผ่านมาก็เขาก็บีบแตรนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยจะนั่งกับช้าง แดด โอ้ย มองไม่เห็น นี่นะคะทุกคน เคยไปแต่ไม่แต่เนี่ยเคยไปแต่ในเมืองขอนแก่น ไปหาหลานอ้าวไปสาวจีเหรอ ไม่ได้เที่ยว